ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ เลขเด็ดนะครับ เลขเด็ด วันราหูอมจันทร์คือวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้เป็น วันพระนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ซึ่งตรงกับวันราหูอมจันทร์ครั้งใหญ่นะครับ วันนี้ รอชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับเลขเด็ดนะครับสำหรับเลขเด็ดละวันราหูอมจันทร์นะครับ ตัวไหนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม สำหรับเลขเด็ดนะครับก็จะมีนะครับ ตัวแรกนะครับ2 26นะครับ ตัวแรก26นะครับ ตัวแรก26นะครับ ตามด้วย62นะครับ26 62นะครับ62นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ28 28นะครับ แล้วก็82นะครับ28แล้วก็82นะครับผม นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะมี15นะครับ15 51นะครับ นี่นะครับ สำหรับเลขเด็ดนะครับสำหรับเลขเด็ดวันราหูอมจันทร์นะครับผม เลขเด็ดวันที่1มิถุนายน 2564 นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ นี่นะครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับ เลขเด็ดนะครับ เลขเด็ดวันที่1นะครับ วันที่1มิถุนายน64นะครับ คืองวดที่จะถึงนี้นะครับผม เลขเด็ดวันราหูอมจันทร์นะครับ ซึ่งตรงกับวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันนี้นะครับผม เลขเด็ดก็จะมีนะครับ62นะครับ26นะครับ26แล้วก็62นะครับ2662ตามด้วย28นะครับ ตามด้วย28แล้วก็82นะครับ2882นะครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะมี15นะครับ15นะครับ มีแต่เลขสวยๆเลยนะครับ1551นะครับ1551นะครับ นี่นะครับผมใครชอบตัวไหนครับ ใครชอบตัวไหนครับ จดไว้เลยนะครับ ใครชอบตัวไหนจดไว้เลยนะครับผม มีแต่เลขสวยๆนะครับ เลขเด็ดวันราหูอมจันทร์นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ